สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ จะมีของครับผมชิ้นหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า ตอนนั้นนะครับสินค้านี่ครับยังมาไม่ครบครับ ตอนเนี้ยผมไปเดินดูครับก็ได้ครับสินค้ามาแล้วครับผมก็ที่จริงตัวนี้ครับ หน้าคลิปเนี่ยน่าจะพอเห็นว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่าผมจะเกริ่นก่อนนะว่าตัวเนี้ย มันน่าจะมาเป็นตัวแรกครับ แต่มันดันมาตัวสุดท้ายครับผมจะเป็นตัวอะไรนั้นมาชมกันครับ ครับผมก็ ตัวที่ผมได้พูดถึงนะครับว่าที่จริงแล้วนะตัวนี้ครับมันน่าจะเป็นมาตัวแรกครับ แต่ว่ามันดันครับผมมาเป็นตัวน่าจะเกือบสุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่า ผมเห็นเนี่ยมันมาพร้อมกับ ตัวน้องไข่ที่เป็นโดนัทสีชมพูนะครับผมสำหรับไอ้โดนัทสีขาวเนี่ย มาพร้อมกับสีชมพูซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นโดนัทสีน้ำตาลนะครับถ้าใครจำได้จะเป็นรสช็อกโกแลตนะครับผมอันนี้ก็ รอบเนี่ยผมไปเดิน มานะครับสองสีนะครับเป็นสีขาวกับสีชมพูครับผมมาพร้อมกันเลยครับแล้วก็ ท่าทางเนี่ยครับ ของน้องไข่แต่ละตัวนะครับท่าทางเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบเอามือครับผมมา ชันบริเวณคางครับผมอาจจะทำหน้าแบบเบื่อๆเซ็งๆนิดหนึ่งครับผม โอเคใคร ยังไม่ได้ดูที่เป็นตัว โดนัทสีน้ำตาลนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับน่าจะ ประมาณ ลองหาดูนะครับ จำไม่ได้ว่าคลิปที่เท่าไหร่นะน่าจะนับจากคลิปนี้ไปประมาณสัก10คลิปนี่นะลองหากันดูครับผมโอเค ก็ เดี๋ยวเรามาพูดถึงโดยภาพรวมกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก็ มาดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหลังเนี่ย ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมสังเกตนะครับตัวไข่นะครับเห็นไหมครับด้านหลังอะไรจะเหมือนกันหมดเลยแล้วก็เนื้องานก็อย่างที่ผมได้ พูดไปเมื่อ คลิปที่แล้วที่เป็นงานน้องไข่เหมือนกันนะคือเนี่ยบริเวณ ตัวรูน็อตแบบเนี้ยผมน่าจะ ไม่มีครับเพราะมันทำดูแบบ มันน่าเกลียดครับแล้วก็ตำหนิ อีกจุดหนึ่งที่ไข่สี น้องไข่สีน้ำตาลเนี่ยไม่มีคือสังเกตไหมครับผมเนี่ยเป็นรอย เห็นไหมเอ่ยใครเห็นไหมเอ่ยนี่ครับ เป็นรอยบุ๋มเข้าไปแบบนี้เลยครับนี่2จุด แล้วก็3จุด แล้วก็4จุดเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นรอยบุ๋มเข้าไปแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ารอยบุ๋มเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร ทำให้มันเป็นรอยบุ๋มแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวของฝาเนี่ย มัน ล็อกไม่ค่อยแน่นนะครับเห็นไหมครับผมมันเปิดง่ายมากๆเลยนะครับ ผมมองว่าตัวที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรีวิวเนี่ยฝาจะแน่นกว่านี้นะครับนี่ ก็เหมือนเดิมผมเป็นแก้ว อยู่ด้านในซ้อน2แล้วก็ ด้านในก็กวงๆเหมือนกันเลยครับนี่ กวงแบบนี้นะผมว่าถ้าทำเป็น ถังป๊อปคอร์นเนี่ยผมว่า กินกันสนุกเลยครับผมเพราะว่าปริมาณเนี่ยน่าจะ โอ้โห เกือบ200ได้มั้งครับเนี่ย ปกติในถังป๊อปคอร์นมันจะประมาณ 85 นะใช่ไหมครับ 85 ออน อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะประมาณเกือบๆ200นะครับ น่าจะนะครับผม ถ้าเป็นถังป๊อปคอร์นเนี่ยผมว่าคุ้มอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นราคาเนี่ยก็น่าจะคุ้มเหมือนกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรพูดมากมายไปกว่านี้เพราะว่า ลักษณะนะครับก็จะเหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงท่าทางและก็ ด้านบนหัวครับว่าจะเป็นโดนัทรูปแบบไหนครับผม อย่างอื่นก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม แต่ว่าตัวเนี่ย บอกก่อนเลยนะครับว่าด้ามจับตรงเนี่ยมัน ก้องแก๊งเป็นนี่เห็นนะครับเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นครับ ตัวก่อนหน้านี้ผมรีวิวเนี่ย ด้ามจับเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับผมยังดูแข็งแรงมากกว่านี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยด้ามจับเห็นไหมครับ ก้องแก๊งมากเลยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ยังตามหาไม่เจอลองไปหากันครับ น่าจะมีวางจำหน่ายที่สาขากันแล้วนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อัปเดตนะครับ น้องไข่ที่มากันแล้วนะครับผมก็ไปจับไปจองไปซื้อหากันได้นะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่จะบอกไปนะว่า ถ้าใครจำได้นะครับ ที่ผมซื้อน้องไข่เมื่อ ที่แล้วนะครับผมมันจะได้โดนัททั้งหมด 4 ชิ้น แต่ว่ารอบนี้นะครับผม ทาง Mister Donut นะครับ ผมยังงงเลยผมนึกว่าจะได้ 4 ชิ้นที่ไหนได้ผมได้มาทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ ไม่เพียงพอเท่านี้นะครับ ถ้าเราสแกนจ่ายนะครับ มันจะได้รับฟรีอีก 1 ชิ้น ฉะนั้นแล้วครับเราจะได้รับโดนัททั้งหมดนะครับผม 7 ชิ้นนะครับผมจะเป็น โดนัทราคา 29 บาท 2 ชิ้น 27 บาท 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ 25 บาททั้งหมด 3 ชิ้นนะครับผมก็ไป จับไปจองไปซื้อมากินกันได้นะ เพราะว่าถือว่าคุ้มนะครับผมได้โดนัท 7 ชิ้น แล้วก็ได้เป็นถังแก้วน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าสาขาอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะทางพนักงานนะครับ แจ้งมาว่าถ้าอยากได้แก้วปักแก้ว ก็มีขายแยกเหมือนกันนะครับ ในราคาแก้ว ใบละ 99 บาท แต่จะไม่ได้น้ำข้างในนะครับผมจะได้เพียงแต่แก้วเท่านั้นราคา 99 บาท ผมมองว่า เราเพิ่มเงินอีก 150 เราได้โดนัท 7 ชิ้น แล้วก็ได้น้ำในแก้วเนี่ย ผมไม่รู้เลยครับใครมองว่าคุ้มหรือเปล่าก็ น่าจะคุ้มนะครับผมสำหรับโดนัทที่เพิ่มมาแล้วก็แก้วน้ำอยู่ในแก้ว โอเคครับผมก็ แจ้งข่าวสารได้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไปจับไปซื้อกันได้นะครับผมโอเค ไปแล้วครับผมไปเจอกันครับ สวัสดีครับ